ยอดขาย BYD Dolphin ตัวโละราคามาแล้วจ้าของแท้ แซงทั้ง Honda City แซงทั้ง Toyota Yaris โหดจริงๆ เป็นยังไงวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายของ BYD Dolphin ในเดือนที่ 7 นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านของรถในกลุ่ม Eco Car และก็ B Segment นะครับ วันนี้จะเปรียบเทียบนะฮะ แต่ต้องเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะ อันนี้แบ่งมาเป็น segment ของ Hatchback นะครับทางด้านของตัว Hatchback เนี่ย โอ้โห BYD Dolphin นี่ต้องบอกว่าโหดที่สุดเลยนะฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆ แซงทั้ง Honda City นะฮะ แซงทั้งนั้นของ Toyota Yaris เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู 8 อันดับเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 8 นะครับ ก็คือ Mazda 2 Hatchback Mazda 2 Hatchback นะฮะทำยอดขายอยู่ที่ 1,242 คัน ในเดือนล่าสุดนะฮะ Mazda 2 Hatchback ทำยอดขายที่ 169 คันทางด้านของ Mazda 2 เขามี 2 ตัวถังนะครับ ก็มี Hatchback กับทางด้านซีดาน เดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ 7 อันดับ 7 ก็คือ Suzuki Swift Suzuki Swift นะฮะทำยอดขายรวมกัน 7 เดือนอยู่ที่ 1,423 คัน ยอดขายล่าสุดนะฮะอยู่ที่ 131 คัน ทางด้านของ Suzuki Swift นะฮะณปัจจุบันเนี่ยตัวยอดขายโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างจะหายไปเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับ แต่ยังถือว่าเป็นเรือธงของหน้าของแบรนด์ Suzuki อยู่นะฮะ และณปัจจุบันนะมีโปรโมชั่นโหดจริงๆนะฮะ ให้ผ่อน 99 งวด โอ้โห ถ้าใครที่ชอบแนวรถ Suzuki Swift นะฮะ ผมบอกเลยนะครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่าจริงๆ มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือ Mitsubishi Mirage Mitsubishi Mirage นะฮะทำยอดขายรวมกัน 7 เดือนอยู่ที่ 1,899 คัน ในเดือนล่าสุดบวกเพิ่มขึ้นมา 195 คันนะฮะMitsubishi Mirage นี่ก็ต้องบอกว่ามี 2 ตัวถังนะครับ จริงๆเขามี 2 ตัวถังนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบ่งกันจริงๆเนี่ยเขามี 2 ตัวถังและก็ 2 ชื่อเลยนะ ก็คือ Mirage และ Attrage นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Mirage นะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 5 อันดับ 5 ก็คือ MG4 Electric หรือ MG4 นั่นเองนะฮะทำยอดขายที่ 3,860 คันนะครับ ในเดือนล่าสุดบวกเพิ่มขึ้นมา 600 กับอีก 4 คัน MG4 หรือ MG4 นี่นะฮะ เป็นรถ EV 100% นะครับ เป็น Car of the Year ของปีที่แล้วนะครับ ล่าสุดนี้ก็ โอ้โห ยอดขายได้เปรี้ยงปร้างน่าดูนะครับ แล้วล่าสุดนะฮะ ทางด้านของ MG เนี่ยเขามีตัวใหม่ออกมาแล้วด้วยนะครับ MG3 Hybrid นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าทางด้านของกลุ่ม Hatchback นี้นะครับ เป็นรถเก๋งเล็กเนี่ย MG เขาไม่ได้มาเล่น ๆ เลยนะครับ ทั้ง MG4 MG3 นะฮะ โอ้โห ทั้งคู่เลย รอดูยอดขายในช่วงปลายปีแล้วกันนะครับ คาดว่าจะพุ่งแบบสุด ๆ แน่นอนทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือ Neta V Neta V ทำยอดขายได้มากถึง 1,278 คันนะครับใน 7 เดือนแรกปี 67 นี้นะฮะแล้วก็เดือนล่าสุดบวกเพิ่มขึ้นมา 290 คันนะครับในเดือนล่าสุดนี้นะครับกันณ์เรสซิ่งขออนุญาตเล่าแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นยอดขายของ Neta V เวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2 รวมกันนะครับ แต่ต่อจากนี้นะฮะจะเป็นเวอร์ชัน2 ล้วนๆนะครับหรือว่า Neta V2 นั่นเองนะครับณปัจจุบันขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะในเดือนที่แล้วนะครับ Neta V เนี่ยเขาปรับลดราคาเดิมทีเขาขายอยู่ 550,000นะครับแต่ตอนนี้นะฮะ Neta V เวอร์ชัน2นะครับราคาเริ่มต้น 420,000เพื่อนๆสมาชิกครับยอดจองระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะตอนนี้รอแค่ว่าเขาส่งมอบได้ตอนไหนนะครับยอดขายน่าจะพุ่งปรี๊ดอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้นะฮะยอดขายอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่นะครับรอดูปลายปีแล้วกันนะครับ Neta V มาแน่นอนกันณ์เรสซิ่งฟันธงนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ Toyota Yaris Toyota Yaris นะฮะทำยอดขายที่ 4,598 คันนะครับ และเดือนล่าสุดบวกเพิ่มขึ้นมา 553 คัน Toyota Yaris นะครับถ้าเขียนว่า Yaris แบบนี้เฉยๆนะก็ให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจได้ว่าเป็นตัว Hatchback นะครับตัว Hatchback หมายความว่าตัว 5 ประตูนะฮะคือ Yaris ขออนุญาตเล่าแบบนี้นะฮะ Yaris เขาจะมี 2 ตัวนะตัวนี้เป็นตัว Hatchback คือ 5 ประตู แต่อีกตัวหนึ่งจะเรียกว่า Toyota Yaris Ativ นะครับซึ่ง Yaris Ativ อันนั้นไปพุ่งกระฉูดแล้วนะฮะ 2-3 หมื่นคันแล้วนะครับ 7 เดือนแรกเนี่ยเป็นยอดขายที่ต้องบอกว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการขั้นสุดนะน่าจะไม่มีใครตามทันแล้วฮะ Yaris Ativ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Yaris ธรรมดานะครับต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายดีร่วงลงมาเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับตกมาอยู่ที่อันดับ 3 เลยตอนนี้นะครับ และทีนี้มาดูที่อันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ก็คือ BYD Dolphin BYD Dolphin นะครับทำยอดขายนะฮะรวมมา 7 เดือนอยู่ที่ 8,227 คันนะครับถ้าเกิดว่าดูยอดขายรวมกัน 7 เดือนนะ BYD Dolphin ตอนนี้ยังอยู่อันดับ 2 นะฮะแต่เป็นอันดับ 2 ที่พร้อมจะแซงอันดับ 1 ได้เสมอไว้อย่างนั้นนะครับแต่ถ้านับเป็นเฉพาะรายเดือนนะฮะเอาเฉพาะเดือน 7 เดือนเดียวนะ BYD Dolphin นี่คือ number one นะครับนี่คืออันดับ 1 นะฮะโดยยอดขายเดือนล่าสุดนี้นะครับอยู่ที่ 1,833 คันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ โอ้โหยอดขายที่แซงเขาไปไกลมากนะฮะนี่เดือนล่าสุดเดือนเดียวนะครับหลังจากที่ BYD Dolphin นะครับเขาได้โละสต็อกตอนนั้นนะ 550,000นะครับหมดเกลี้ยงภายใน 7 วัน ตอนนี้เริ่มจะส่งมอบกันได้แล้วนะฮะพอส่งมอบเสร็จปั๊บยอดขายพันกว่าคันเลยโหดขั้นสุดจริงๆนะครับคือแซงทางด้านของ Yaris ไปนะฮะ Yaris 500 คันนะฮะ Dolphin ไปนู่น 1,800โอ้โหแซงกันหลายเท่าตัวมากนะฮะต้องบอกว่า BYD Dolphin ปีนี้โหด และณปัจจุบันนะครับทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ยตัวที่ประกอบไทยมาแล้วนะฮะเพื่อนๆสมาชิกประกอบไทยนี่ไม่ใช่ว่า Made in Thailand อย่างเดียวนะครับสเปคก็เพิ่มด้วยนะฮะเดี๋ยวกันที่จะไปรีวิวให้ดูนะฝากเพื่อนสมาชิกกดติดตามด้วยนะครับจะไปรีวิวให้ดูว่าตัวผลิตไทยตัวประกอบไทยเนี่ยโหดขึ้นขนาดไหนนะฮะแต่ว่าราคานะปรับเพิ่ม10,000แต่สเปคเพิ่มขึ้นเยอะน่าดูนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันจะพาไปรีวิวให้ดูนะครับทีนี้มาดูที่อันดับหนึ่งนะฮะยังคงเป็น Honda City อยู่นะครับ Honda City ตัว Hatchback ยอดขายรวมกัน 7 เดือนอยู่ที่ 1,469 คัน ยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่านับรวมยอดขาย 7 เดือนนะครับ บวกเพิ่มเดือนล่าสุดที่ 1,400 กับอีก 5 คัน โอ้โห แต่ถ้านับรายเดือนนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของ Honda City เนี่ยตกไปอยู่อันดับ 2 นะครับ แพ้ทางด้านของ BYD Dolphin ไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 300-400 คันเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นมือหนึ่งนะ Honda City นะครับ ถ้ารวมกัน 7 เดือนยังเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้านับรายเดือนเฉพาะรายเดือนนะ ตกไปอยู่อันดับ 2 นะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าตลาดนี้สู้กันมันจริงๆนะฮะ ตลาดตัว Hatchback นี้นะฮะ รอดูปลายปีแล้วกันนะครับ ว่า Honda City จะปรับแผนอะไรมาสู้ไหมนะครับสำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะครับของทางด้านกลุ่มรถที่เป็น B segment นะฮะ แล้วก็ Eco Car นะครับ แต่ว่าต้องย้ำนะฮะ นี่คือ Hatchback นะครับ ตัวที่เป็นซีดานนี่โอ้โห ไม่มีใครตาม Yaris Ativ ทันเลยละครับ ไปไกลมากหลายหมื่นคันนะครับ แต่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Hatchback นี่นะฮะ ยังสู้กันมัน ยังขับเคี่ยวกันมัน ยังมีหลายรุ่นน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com